เย้กูไม่เฟลแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับ ขณะนี้คุณกำลังรับชม
อ้าว
โอ้ยเหี้ย โผล่ไหน
EPG Gaming Star Onchannel เฮ้ย
ไอ้โผล่จากไหนวะเมื่อกี้ยังไม่อยู่อ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
บิงมา
อุตส่าห์ตกใจเลย
โอเค เข้ามาสู่รายการแล้วใช่ไหม EPG Gaming Star Onchannel นะฮะ
อ่ะ
ครับ
ครับ
ไหนแนะนำตัวดีครับ
ผมชื่อกายครับ
นี่ครับกาย
ผมชื่อสต็อปครับ
เอ้ยไอ้เชี่ย
นี่ครับสต็อป ส่วนยุทธเขียวสุดหล่อแล้วก็
เป็นคนสร้างเท่าแก่น้อยฮะ
เขาคนสร้างไอโฟนเนี่ย
เออคนสร้างไอ้คนเท่าแก่น้อยนะฮะ
อ้าวแล้วเฮ้ยลืมแนะนำตัวผม
สต็อ ปจี๊บ
เราตามจีบฮะ
นี่คือ สต็อปจี๊บกับส
เราตามจีบ
เฮ้ยใครยิง
ต็อปจี๊บ สตีฟ
เฮ้ย
ครับจะตายครับมันจะตายแล้วครับ
<laughs>
ซ้ำเติมครับ
เอาตาย
ไอ้ยี่ตาย
แหม
ใครฆ่าใครฆ่า
ใครฆ่าปักอะ
มาเดี๋ยวใหม่
เอาไม่
ผมนะครับ คุณปักสุดหล่อ
คุณปัก
ถุย
คุณเกย์ครับ
ตั้งเป็นหลอดหมาตายคอยตะลึงนะฮะ
ไอ้
<laughs> ไอ้ห่า
ละครสุด
เอ้ยเอ้ยพี่หนีแล้วพี่หนีแล้วพี่
มาแล้วเหรอ
พี่ตัวจะฟันเรา
ใครอะ ไอ้เหี้ยยิงธนูด้วย
ไม่รู้จะฟันเรา อุ้ย
ไอ้อ้อ
ไหนอะไหนใครยิง
ช่วยด้วย
ตายตาย
ล่ามาเดี๋ยวมาฆ่ากันดีกว่าอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ตายเดี๋ยวพี่ตรงนั้นอ่ะไอ้นี่อ่ะ
แต่แอปเปิลก่อน
ตายดิมึง
เออ
ใครฆ่าเพื่อนเอาตายเลย <laughs> ตายแล้วออกมาแล้วตายแล้ว
เย่ เย่เย่
ไปแล้วไงต่ออ่ะ
โอเค ว่างั้นต่อ
หืม
ผ่านแล้วกันบ้างพี่
แล้วเราไปสำรวจกันก่อนเลยอะ
ตำรวจปะ นุ่นปราสาทขาวอ่ะหุ่นกาย
เอ้าเออภาษาขาว
อุ้ยชมพูวันแมวว่า
ว่าเดี๋ยวต้องสร้างบ้านก่อนนะ
ไปไกล ไปไกลเลยคุณไอคนร้อนแรง
ยังไม่ได้ คนร้อนแรงอ่ะกูไม่ได้ใส่ skin มานะ
เออใช่ลืมโทษที
<laughs>
อุ้ยอะไรเนี่ยกินเอ้ยกินโด
โดคิง
โอ้ยเอาโดคิง
ไม่ได้
โอ้ย
อุ้ยหล่ออ่ะ
เย่เย่
ทุบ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 เอ้ย
ปักมานี่ปัก โดอีเหี้ย
ทุบทุบทุบ
เอาหัวมาใส่พี่เอาหัวมาใส่
โดคิงโดคิง โดคิง
ปักวันนี้โดคิง
เดี๋ยวเอาหัวยังไงอ่ะอยากได้หัว
กูแก้แค้นจากคลิปที่แล้ว
อย่าเล่นผมว่า
แหมคลิปที่แล้วเฟลครับ
ถ่ายใหม่นะฮะ
ไม่ ว่าไอคลิปนู้นอะ คลิปที่มึงถ่ายกับกูตอนนั้นสองคนน่ะ ที่มึงโดคิงวะ
เฟลเลยอ่ะ
มาถึงโดคิงอีนึกว่าอะไร
ผมจะบินแล้วครับเออ
เรียกกู ตอนแรกเรียกกู บอกว่า คุณกายไม่ที่ไหนครับคุณกายพอแล้ววันหนึ่งโดคิง
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอรอ
เฮ้ย
รอเร็วรอเร็ว
หล่อเลยอะ
เอาตกไปซะอย่า
อุ้ยอุ้ยอ้า
เฮ้ยเหี้ยกูไหลเลย
เดี๋ยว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 อุ้ย เฮ้ยน้ำแตกน้ำแตกเอ้ยไม่ใช่
มาสิขึ้นมาสิขึ้นมาสิขึ้นมาสิ
หานี่เราจะมาสำรวจธนาคารกันครับ
มานี่ดินี่ไง
เล่นอะไรอยู่อ่ะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่เห็นวะ
ไปเล่นอะไรกันอะ มาสำรวจธนาคารก่อนอันนี้ครับธนาคารออมสินครับ
โอเยโอเย
เจ้าหน้าที่เหรอ มึงเจ้าหน้าที่เหรอเจ้าหน้าที่เหรอเจ้าหน้าที่
โอเย
ไปดีกว่าปะ
กูล็อกหน้าเลยสัตว์
โอเยเอ้ยในไปแล้วไม่
นี่ก็เจ้าหน้าที่การเงินนี่ครับตู้
เอาไม่
ATM ครับ ฝากถอนโอนจ่ายครับ
พี่จะตาตัดคิก
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวคิก
กูสา
ตรงที่เอ้ยตามมาทำไม
ไปถ่ายธนาคารแม่งเล่นกัน
ไม่เคย นี่ครับตั้งใจทำด้วยนะ
เดี๋ยวคิก
เอ้ยป้าเหียเล่นดิ
ตั้ง
โอเคโอเคโอเค
ถ้าดาบนั้นกูยังอยู่นะ
มา
ถ้าดาบ
เออ
นั้นกูยังอยู่นะกูจะฆ่ามึง
คือ คือถือแอปเปิลได้ไหมอ่ะถือทำไม
อ๋อดาบเมื่อกี้เหรอ นี่เหรอ
ไม่ใช่ดาบ
อ่ะ
ดาบนี่เหรอ
ไม่ใช่ดาบนู้น
นี่ดาบนี่เหรอนี่เหรอ
ที่ skin เก่ากูอะ
ไหนอ่ะ อ๋อดาบนี่เหรอนี่นี่นี่
เหี้ย
นี่ไง
ไฟ
โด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 คิง
อุ้ย
มา เอามา
เขาเรียกว่าจุดไฟในตัวเองได้นะฮะ
เออมึงใช้ธนูไงกูใช้ดาบ เออ ไหน เฮ้ยปักอย่าให้ก่อนอย่าเพิ่งให้
อะไรให้อะไรเนี่ย
น่ามาดาบ มึงใช้ธนูไปเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวให้มาเอาไหมเอาไหม
มึงไปที่รับตายกับกูก่อนไหม
เดี๋ยวขอรอก่อนเดี๋ยวขอรอก่อนแป๊บนึง
อย่าวิเกียนเอา
โอ้โหมีหลอกด้วย
ไอ้เหี้ยกางเกง ฮา
ต่อมาดิ
เฮ้ยอย่าให้คิดเศร้าเอ้ยปักมึงมีมั้ยเหรอ
มีอะไร
เพชรอะ
เพชรมีแต่บล็อก
เอ้า เออเดี๋ยวกูพาไปทำบล็อกกลายเป็นเพชร
ไม่สบายครับเอ้ยคุณมี
อืม ในมือเข้าไหม
เอ้ย ข้าขอ เจ้าอย่าข้าจะพาไปข้ามชุด อ้าว
เดี๋ยวเรานี่ก่อนมีคนใจดีให้เราอ่ะ
ขอหน่อยขอสักอันหนึ่งขออีกอันหนึ่งขออันหนึ่งวะ
มา
ขออันหนึ่ง
ผมให้พี่ไปแล้วอันนึงเอาไหมซะ
คุณกายครับ
ไหนไม่ได้
คุณกายครับคุณกายมานี่
กูทำ
ไม่ให้อ่ะ
คุณกาย
ดาบได้แล้ว
เอาไก่ไปกิน
อ่า
เอ้ยกูไปดูก่อน ปัก
ให้มันไกล
ไปนี่ก่อน
นี่มาดูดิก่อนนี่ไงคุณกายเอาไก่ไปกิน
โอ้ย ห้อง
โต
เอาดู
เอ้ยมึง
ดูเอามา
โอ้ยโอ้ย
เอามา
เจ้าโตโต โตอีกแล้วอ่ะ
อ้าวเฮ้ยหยิบไม่ทันไปว่ะกู ไปละบ๊ายบาย
ไปกว่า
เอ้ยอย่าเล็งอย่าเล็ง
เล็กแล้วอะไรแล้วโอ๊ย
ครับคืนแล้วครับคืนแล้วครับคืนแล้วครับ คืนแล้วครับ
ไปละ
คืนแล้วครับคืนแล้ว
สนใจละ
ไก่
ไก่ห้อง เอ้ยเดี๋ยวกูไป
โอ้โดนแม่น
เดี๋ยวไปครับ
ผักภาพเลย
คาบดาบก่อน
ทำหน้านิ่งให้ชุนในการให้
เอาเหี้ยผิดที่ไม่ใช่
ไปที่ไหนเนี่ย
อ้าว
ไปผจญภัยสีอะ
เสียงอะไรอะอะไรอะ
อ้าวเหรอ
เอาไม่ใช่ผจญภัยสีไม่เอาไม่ใช่อันไหนแล้วว่าที่มันเป็นกล่องคราฟอยู่ข้างในอะ จำไม่ได้อะ
อ้าวอ๋อสี่ไปดูมั้งไปดูสี่ดิ
ไม่ใช่สี่ไม่ใช่สี่
อาชา
สองกว่าสองกว่าดูกดสองก่อน
อ้าวเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่สองสองนี่ไทยเลทรายด้วย เฮ้ยว่ามันเปลี่ยนใหม่นะ
เป็นใหม่หมดแล้วเนี่ยงงเลยดูดิ
เออกูตึบเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยมีเอ้ยมี
เราไม่เกลียด
กูเกลียดความหนาว
ย่อ
ไปสี่ดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรเต็มเลยอ่ะ
จนภัยสี่เหรอ
หุ้ยใครยิงธนูไฟวะ
ใครมีกล่องคราฟบ้างอะ
แหม ไม่มี
ไปไหนพี่เตีย
หาก่อนช่วยกันหา
คราฟเอง
สี่เฮ้ยเจอคนด้วยเจอ
หากล่องครับก่อนอ่ะ
กูคราฟเองอะนะ
ผมมีกล่องครับเดี๋ยวผมหาที่วางก่อน พี่ปักอะอยู่ไหนแล้ว
เอาปัก เกอยู่ไหนคุณเก
อ้าวใครเนี่ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ถอยดิ
ขอเบอร์หน่อยดิ
อุ้ยน่ารักขอเบอร์อุ้ยน่ารักถือดาบเพชรมาจากบ้านเรา เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
ขอเบอร์หน่อยดิอุ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออมองดวงดาวโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเรามาดูว่า
นั่นไง
มึงมาจาก
เร็วเรามาดู
ผมหนีทัน
ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
มาเรามาดูพระอาทิตย์ตกกัน
ผมหนีทันด้วย อุ้ยอุ้ย
คนนู้นไม่รู้มาจากไหนอยู่ดีๆมาฆ่ากูตายห่าเลย
เฮ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาด้วยแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยตายด้วย
อย่าปัดค่ะ
เอ้ยไปตรงที่สร้างบ้านสร้างบ้าน
ป่ะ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 
แล้วก็มันจะสามารถวางกล่องได้ไง ไปทางเดิมปักทางเดิม
อืม
สร้างบ้านอยู่ไหนอะสร้างบ้าน
ทางเดิมนะกูรอหน้าประตูอะ
กาย จะสุดหล่อ
ไหนอะสร้างบ้านเจอที่สร้างบ้านไหมวะพี่
ใช่
อืม
ไหนว่าสร้างบ้าน ไปขายของ
ทางบ้านหายอยู่ไหนอะ
ขายฟู
ไม่ขายของไง
หายอะ นู่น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 มานี่มานี่มานี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฮันเตอร์
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเข้าแล้วเอายังไง
ดู อันนี้เหรอ
โดคิงไอ้เหี้ยโดคิงไม่ได้
โด โดคิงเอาไม่ได้อีกเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเอา
ไอ้โดคิงไม่ได้ กูจะโด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ระวัง
เฮ้ย
หน่อย
มาดิดาบเพชรนะเว้ยี
เง ยบแดก
มาดิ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 มา
ไม่ตายกูเป็นอมตะไอ้สัส
เย่
ล่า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 เร็วเร็วเร็ว
เหยาะเหยาะเหยาะมัน
ไปถอยถอยถอยเอาหาย
เฮ้ยไปปะมาทางนี้ เนี่ย
อุ้ยอุ้ยดวงจันทร์สวยอ่ะ
ปักทางนี้ เอ้าไปไหนเนี่ย
<laughs>
ไปไหนกันเนี่ย
มันต้องคราฟของก่อนอ้าวไม่ได้
หาบ้าน หาบ้าน
อ้าวกล่องอ่ะกล่องคราฟหายอ่ะวางแล้วหายอ่ะ
แอะแอะ เร็ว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 
ไปวางอะไรตรงนั้นอ่ะ
โดของ
มันจะมีโปรเทค
เฮ้ยโดโอ้ยโดไม้ได้ด้วยเฮ้ยโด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 
อยู่ไหนกันเนี่ย
โดไม้อยู่
อยู่ไหนกันวะ
นี่ไง กำลังโดไม้อยู่
ไหน กูหาไม่เจอเนี่ย
เรากิ้ง
บ้านเนี่ย
กูหลง
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมีคนมา
ไหนเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว บอกแล้วมา
วิ่งก่อน
เอาได้ดีได้
เฮ้ยจะไฟอะมีดาบเพชรอะเฮ้ยเดี๋ยวจะไฟอะจะ
เฮ้ยเจอแล้ว
จะไฟเหรอพี่
ไฟนี่ใครวะเอาพี่กายนี่หว่า
เอ้ย
อะไร
อ้าว
เฮ้ยอย่า
นู่นนู่นไอ้ชุดขาวมันจะมา
เดี๋ยวเราดูนู่นก่อน
เอาเหรอจะเอาเหรอจะเอา
ซุ่มซุ่มเราซุ่มเราซุ่มกันดีกว่ามา
ว้าเอาหนี
เฮ้ยเรา ซุ่ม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 
เออเดี๋ยวหยุดก่อน
พี่ทำไงให้ดาบมันเป็นไฟแบบพี่อะพี่ปั๊ก
เดี๋ยว เอาไม่
มองไม่เห็นมืดอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นมาสิ
เราก็ได้ทำการใหม่ครับ
ขึ้นมาสิ
เราก็จะทำการโดของต่อครับ
นี่เมื่อกี้แค่เปิดประตูไหนมองไม่เห็นแล้วมืดอยู่ไหนเนี่ยงงเนี่ย
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เฮ้ยตรงนี้ทำเป็นบ้านนะวะ
เอา คุณกายช่วยผมช่วยด้วย
ฮะ
ขึ้นมาสิ
ช่วยด้วยขึ้นไหนอะมองไม่เห็นอะอยู่ไหนเนี่ยไหนที่ไหนไปที่ไหนงงเนี่ยงง
นี่
ที่มึงอยู่เมื่อกี้ที่มึงไอ้เหี้ย ใครยิงธนูใส่อ่ะ
เฮ้ย ไป
โอ้ยช่วยด้วยอยู่ไหนเนี่ยงงเนี่ย
เอ้ยพี่ปั๊กช่วยด้วยพี่ปั๊ก
มองไม่เห็นน่ะทางไปไหนไหนข้างบนไหนข้างล่างไม่รู้เดี๋ยวโอ้
ทำสงสารให้พี่แล้วอะ
ปักช่วยด้วยโดนอะไรอ่ะ
เย่หลบหลบอยู่คนเดียว
หลบด้วยเฮ้ยหลบด้วย
เดี๋ยวอ๋อ เหี้ยโดนไล่ตุ๋ย
หลบด้วย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
อุ้ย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 
ตายห่า
อุ้ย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 ใครอ่ะ
เฮ้ยหลบ
ไหน เฮ้ยหลบหลบ
ว่าไปสร้างบ้าน
เออ
อ้าว
กันเถอะ
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผม เป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยคุณ
สร้างบ้านกันเถอะ อยากเกรียนกันครับ
เร็วเร็วอุ้ย
เฮ้ยปั๊กไปสร้างบ้านอยู่
เร็ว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 หลบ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 
อยู่ไหนอ่ะ
ไปพี่ผมครับจอบให้
ใต้ดินใต้ดิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
งั้นกูสร้างบ้านคนเดียวไปแล้ว
อ่ะ
โอเค นี่ไงอยู่ใต้ดินนี่ไงบ้านเราเจออยู่ในบ้านเรา
กูไม่อยู่ฝั่งนั้นแล้วกูอยู่อีกฝั่งนึงอะ
นี่ไงนี่บ้านเราโอเคบ้านเราแล้วเนี่ยมาเราสร้างกันดีกว่า
พักพวกไงนะพี่
ไปเราสร้างบ้านก่อน
ชุด โอ้ย
เฮ้ยมีคนมาหลบหลบหลบอ้าวตายเลยเหรอ เฮ้ยไม่มีคนมาว่ะ
พี่ ของผมด้วยพี่ตีผมมาแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนข้างหลังอ่ะมันมาชุดไอชุดขาวอ่ะ
กูอยู่คนเดียวนะ
TPA
ไม่มีใครช่วยกู
โอ้วิ่งมาใหม่ไกลเลยอ่ะ โอ้โหเสียหินไปเยอะเลยอ่ะ พี่ปักเก็บให้หน่อยหินอ่ะ
ปั๊บ
ครับ
TP มาหาพี่มาอยู่ดิ
TP ยังไง
ตอนแรกมันอยู่คนเดียว TP เขียนว่ากายคุง Channel
โอเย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  TPA ไปแล้วพี่ เฮ้ยตกใจ
<laughs>
ให้มันอยู่คนเดียวไง
เออจะด้วยอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็ TP มาหากูดิ
พิมพ์ไงอ่ะลืมอ่ะชื่อ
เขียนว่า /TPA แล้วก็เขียนว่า GUYKUNG แล้วก็ CH
นะ
เงือบมือ
อะไรนะ
เขียน slash อะ
อะไรนะ
slash
ไปล่างบ้านไหนดี
อะไรอ่ะ
ทับอะไอสัตว์
พี่
อ๋ออ๋ออ๋อ แป๊บนึงฟิลอยู่แล้วไงต่ออ่ะ
TPA
G
เฮ้ยบ้านเก่า
P A แล้วไงต่อ
TPA แล้วก็ GUY
เล็กหมดเหรอตัวเล็กหมดเหรอ
พี่ไปเข้าป่ากันสร้างบ้าน
ตัวเล็ก
อ่ากายคุง
ตัว G ใหญ่ตัว Y ตัว UY เล็ก แล้วก็ K ใหญ่ แล้วก็ UNG เล็ก
เคใหญ่
แล้วก็ C ใหญ่ H เล็ก
เอาใหม่เริ่มใหม่แต่แรกอ่ะ
เคบอกเคไม่เล็กนะฮะ
โอ้ยผมไม่เล็ก
กายเลยครับ
เคบอกเคไม่เล็กนะครับ
โอ้ยเร็วเราบอกมาหน่อยเร็ว G U Y
PA เอ้ยจะตีทำไม What the
อะช่าอะทูอะ
ไม่รู้อ่ะทีไปแล้วกายทีไปแล้ว
โอ้ย
กายครับรับทีพี
อ้าวของผมอ่ะ
ไปเดียว
เอาตกใจหมดโอ้โห
เอ้ยอะไรพี่
อยู่ไหนอะ
นี่ไงตกใจหมด
อยู่ไหน
พี่ตกใจ
เฮ้ยใครมี
ไหน มึงอยู่ไหน
เอา อยู่นี่ไงอยู่นี่
เฮ้ยพี่คนมาพี่หนีเร็ว
เอ้ย
มาดิมาดิ
ไม่เห็นปักอะ
ไปก็ไป
จะเอาเหรอจะเอาเหรอ
อุ้ยจะตายแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
ช่วยตีช่วยตี ช่วยตีอ่ะ
จะหนีเหรอจะหนีเหรอไหนอะหนีละหนีละหนีละนู่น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 
ธนูดิพี่อีธนูหุ้ยเฉียดผมนะเฮ้ย
ไม่ถึงอ่ะโอ้ยเกือบโดน เฮ้ยหนีเดี๋ยวหนี
มันหนีเข้าบ้าน แม่งหนีเข้าบ้าน
เอาเฮ้ยไอ้กายหยุดเข้าบ้าน ออกมาอุ้ยโดนโดนเฮ้ยเฮ้ย
เย็ด ดาบไดมอนด์
โทษพี่โทษโทษโทษ
กูได้ดาบไดมอนด์แล้ว
ต่อยิงยิงธนูแล้วออกมาออกมา
ได้ดาบไดมอนด์แล้ว เดี๋ยว
อุ้ยเกือบโดนอ่ะเกือบโดนอ่ะ
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง อย่านะ
อย่าให้มีนะ มาพี่เรามากระทืบแปลงผักมันกันเลย
ไปบ้านใคร ไอ้เหี้ย
อุ้ยปิวเลยตายเลย
ทืบกระทืบกระทืบอ่ะ
โอ้ยตาย
<laughs> ชั่วร้ายมากเรา
เฮ้ยค่าฟาร์มมัน เข้าไปไงอ่ะ
กระโดดมาดิพี่
ไปเรามาจบรายการดีกว่าแล้วเกมเทลจะมาแล้วเกมเทลจะมาแล้ว
มันมาแล้ว
เอ้ยเหี้ย
มาเราจบรายการ
โอ้ยอุ้ยปิว
มันจบรายการกันก่อนเลยเราค่อยต่อกัน
ไป
part
จบแล้วเหรอช่วยผมด้วยดิ
2เอ้ย เร็วๆอยู่ไหน
VIP ป่ะไป VIP
อยู่ไหน
VIP
VIP ใช่ไหม
เฮ้ยช่วยผมด้วยเฮ้ย
กดสปาวดิ
กดไม่ทันแล้ว
มึงก็ตายตายไปเถอะ
ตายแล้ว
<laughs> อุตส่าห์ได้ดาบเพชร
โว้
อุ้ยตาย
แม่
27 เกียร์นะ
อ้าวดาบก็หาย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ย
ไหนรออยู่เลยรออยู่เลยมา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 
PVP อันนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเราหาย
เอกาย
เราจะไปจบที่นั่นครับ
อ่ะพี่ TPA ไปละ
เดี๋ยวดิ T P A T P ตกใจ
เห็นไหมเอ่ย
เฮ้ยไปอัปเกรดดาบกัน
<laughs>
<laughs>
คุณเห็นผมไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย อยู่นี่อยู่นี่
อัปเกรดดาบตรงไหนอะพี่ปั๊ก
อยู่นี่ต้นไม้ต้นไม้
จะโหลด จะโหลดตัว
ต้นไม้
อัปเกรดดาบตรงไหนอ่ะ
จะโหลดตัวโหลด
ต้นไม้นี่นี่นี่เดินมาข้างหลังดิ
ฟังกูบ้างดิเว้ย
เฮ้ยนี่ไงป้าจบรายการแล้วเร็ว
พี่อัปเกรดดาบ
เปล่าเปล่า
จบตรงไหนอะจบตรงไหนตรงนี้แหละสวยๆเนี่ย
ไอ้โหลดเอฟเฟกต์มาเพิ่งใช้เนี่ย
นี่ไงจบตรงนี้สวยเนี่ยมา
ตรงไหน
นี่ไง
กำลังหลอยคนอยู่พี่
ไหนวะ
เฮ้ยมีกล่องด้วย
พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่พี่ช่วยด้วยพี่พี่ช่วยด้วย
กูอยู่ตรงที่ปราสาทใหญ่ในตรงกลางเนี่ย
อ้าว
พี่ช่วยด้วยพี่
เดินมาสีชมพูอ่ะ
พี่ช่วยด้วย
สีชมพูเหรอ ไอ้สีชมพูก็
มาเดี๋ยวช่วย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 มาแล้ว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 ช่วยแล้ว เออตายดิ
ใคร
ไหนอ่ะ
ขอ
ตายดิ
อ๋อ
คิวเหอะ
จับไปด้วย
กูดับเพชรด้วยสู้เหรอสู้เหรอ
เทพเพชรตายไม่จะสู้เหรอ
กินโชว์
จะสู้เหรอจะไฟเหรอ
โอ้ยตาย
อุ๊ย
เฮ้ยจบรายการดีกว่าป่ะ
ไปตาย
เร็วๆมึงก็มาตรงนี้ดิ
เอารอก่อน
อ่ะ
ไม่เล่นแล้ว เฮ้ย
จะได้ไปแคสเกมอื่น
มิกุอ้าวมิกุบิน
บวกกันป่ะพี่
โอ้ หน้าใหญ่อะหรือเปล่ากูขาใหญ่สัตว์ <laughs> ขาใหญ่ขาใหญ่
<laughs>
ลงไป
เฮ้ยเหี้ย กูกำลังมองกล้องอยู่เลย
ไปเราจบรายการแล้วมาข้างหน้าอะไรมา
ครับพี่ไม่ต้องขึ้นครับขึ้นกันสองคนพอฮะ
ตรงไหนอ่ะที่เดิมเหรอ
โอ้ย
คืนในสัตว์ที่เดิม
เคาะไม่เคาะไม่
โอ้ย
ตรงไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> โอ้ยตาย
เฮ้ยสองคน
อ้าวไม่ตาย
ป้าเราจบรายการดีกว่าเร็วๆอย่าเล่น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 
จะเล่นยากแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเล่นแล้วอ่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหน
ที่ตรงก่อนเราจะปิดทั้งแรกอ่ะ
PVP ไปที่ PVP อะ
อย่างไร
อ่า
ไหนวะ
มาที่เดิมอ่ะตอนเราตรงมี
TPA พี่กายไปแล้ว
ที่มีรางอ่ะ
พี่กาย TPA ไปแล้ว
ลางไงวะอ๋อ
รับ TPA หน่อย โอ้เย่
ไหนวะ
พี่ปักอัปเกรดดาบไงอ่ะ ให้มันเป็นแบบ
เดี๋ยวเราเอาหลังเลยดีกว่าเรามาจบก่อนเร็วเร็ว
เดี๋ยวเข้าวันหลังเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราได้ไปแคสอื่น
เร็วเร็วเร็ว มาจบที่เดิม
แต่ว่าอ๋ออยู่นี่
เนี่ยจบเรามาจบกับอังเคิลดีกว่ามา
อังเคิล
นี่ไงตรงนี้
หอสมุดห้องสมุดเหรอ
ไปไหนวะน่ะ นี่ตรงนี้มา
เฮ้ยมีคนมา
อ๋อ
นี่เดี๋ยวจบรายการ
เขายังไม่ตายเฮ้ย
ดูดิแกะผมอะพิกเล็ต
พี่มีคนมาให้พี่มีคนมาให้
พิกเล็ตไม่อยู่ อ่ะ
เร็วเร็วเร็วจบรายการตรงนี้มา
เฮ้ยพี่มันเอาเบ็ดมามันจะตกเรา
เฮ้ยอย่า
ลำคาญนะเว้ย
อย่าไป ไปไปไป ลาก่อนลาก่อน มาจบจบจบ
ผ่าน
มาจบกันดีกว่า
ครับ
ไอ้เหี้ยทำไมภาพกู
ค่ะ
อ่ะ
ใหญ่จังวะ
ตรงนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ย
ให้พ่อค้าตด
ยืนตรงยืนที่เดียวกับ uncle ดิเออ
เออโอเคโอเค ไปรอ
โอ้ถือดาบกันก่อน
uncle ครับหันหน้ามองจ้องหน้าหน่อยครับ uncle เฮ้ยเฮ้ยมึงอะหันหน้ามาดิ
ทำงี้ทำงี้ทำงี้มาเราถ่ายดีกว่า
มึงหันหน้าดิ uncle มึงหันหน้าทางนี้ดิ uncle เออเนี่ยเราก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายบายพี่เจ
ครับไปบ๊ายบาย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 
สวัสดีครับ
เย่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 
บายพี่เจ